สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับเซลล์ฮอนด้าครับผม เช่นเคยนะครับ ตอนนี้แม็กอยู่ที่ AG Honda Group สาขาสามพรานครับ วันนี้แม็กจะมาแนะนำนะครับรถ Honda Jazz รุ่น S นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 594,000 บาทครับ ด้านนี้เลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบมีกระจังหน้าแบบโครเมียมมาให้แล้วนะครับ H Mark ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีช่องลมนะครับ เป็นรังผึ้งให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ช่องข้างบนแล้วช่องข้างล่างครับ มีคิ้วโครเมียมตัดข้างบนและล่างเช่นกันครับ ดูด้านนี้ ตรงไฟตัดหมอกกับไฟ daylight ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าจะมีกรอบให้นะ เป็นสีดำ glossy ไม่ใช่สีดำด้านนะครับ ครับผมต่อเลยนะครับ ก็คือล้อจะเป็นล้อกระทะขนาด 15 นิ้วนะครับผม แก้มยางค่อนข้างใหญ่นะ เพื่อความนุ่มนวลนะครับผม ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบดิสเบรกแล้วนะครับ ยางก็คือขอบ 15 175/65 นะครับ ด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้วยนะครับ กระจกนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะ แต่ว่าพับเป็นพับมืออยู่พับ manual อยู่นะครับผม สามารถพับได้ปกติเลยนะครับรถคันนี้นะครับ Eco Sticker นะครับผมระบุสภาวะโดยรวมการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 16.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะ เพราะว่าเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับผม ความจุกระบอกสูบแบบตรงๆเลยคือ 1497 ซีซีนะครับ ทางเลือกของน้ำมันนะ ทางเลือกน้ำมันได้เกือบทุกชนิดเลย ก็คือยกเว้นดีเซลนั่นเอง มีตั้งแต่เบนซิน แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 นะครับผม E10 E20 E85 ทางเลือกของเชื้อเพลิงค่อนข้างจะเยอะ ก็คือเติมได้ทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นดีเซลนะครับ ของเบนซินเติมได้หมดเลย ด้านหลังเลยครับ ด้านหลังรุ่น S จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ ก็คือจะมีคิ้วฝากระโปรงหลังเป็นสีดำนะ แต่ว่าไม่ใช่สีดำด้านนะ เป็นสีดำ glossy นะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น ถ้าลูกค้าซื้อสีขาวไปเนี่ย เป็นดำตัดขาวก็โอเคนะ ถือว่าสีออกมาได้ลงตัวนะครับ เปิดนะครับ ขึ้นมา ภายในห้องด้านหลังนะครับไว้เก็บสัมภาระท้ายก็จะมีข้างล่างเป็นแม่แรงชุดแม่แรงให้นะครับ แล้วก็มียางอะไหล่ให้อยู่ด้านใต้นะครับ เป็นยางอะไหล่แบบชั่วคราวนะ temporary นะครับผม ก็ช่วยให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บยางอะไหล่นะครับ ใช้ไม่เยอะ พื้นที่เก็บของก็จะมากขึ้น และเวลายกเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะเบาหน่อยนะครับผม ไม่หนักมาก เพิ่มช่วยลดน้ำหนักของตัวรถด้วย ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ จุดเด่นของรถทรงแฮชแบ็กหรือ 5 ประตูเนี่ย ก็คือจะพับเบาะขนของได้เยอะนะครับ พับเบาะนะครับจะเป็นแบบว่า 60 กับ 40 เลยนะครับผม ถ้าพับทั้งสองด้านเนี่ยจะแบนราบเลยลูกค้าสามารถขนของได้เยอะไปช้อปปิ้งทีวีจอใหญ่มากๆขึ้นมานะครับ ก็สามารถใส่ได้ทั้งกล่องแน่นอนไม่ต้องกังวลว่าจะใส่ได้หรือไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งการที่เบาะพับได้ 60 กับ 40 เนี่ยคือหมายความว่าถ้าเกิดว่า เราใส่ของเฉพาะ ด้านหนึ่งและมีคนนั่งประมาณ 3 คนก็คือคนขับผู้โดยสาร อีกคนหนึ่งสามารถมานั่งด้านหลังได้ เพราะว่าเบาะสามารถพับจากด้านเดียวได้ เช่นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะวางของแบบแนวยาวได้ แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่สำหรับผู้นั่งด้านหลังได้อีก1ท่านนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเด็กก็ได้ประมาณ2ท่านเลยนะครับ ขออนุญาตปิดนะ ครับผมพับเบาะนะครับ ก็คือด้านนี้เลย สามารถพับด้วยการนำเบาะขึ้นมานะ แล้วก็ กดตรงนี้ นะครับ สามารถวางกระถางต้นไม้แนวสูงได้สบายๆเลยครับ แล้วก็เช่นเคยถ้าพับด้านนี้นะ ฝั่งคนนั่งผู้โดยสารตอนหลังก็จะนั่งได้ปกติ ด้านหลังนะครับจะมีสายเข็มขัดให้ทั้งหมด 3 จุดนะครับ3 จุด 3 ตำแหน่งนะครับผม ราคาค่าตัวอยู่ที่ 594,000 บาท อย่างที่บอกไปคุ้มค่ามากกับราคานี้ เป็นสเปคของตัวเริ่มที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ กุญแจรุ่นนี้นะครับ ที่ต่างจากรุ่นอื่นก็คือจะยังไม่ใช่ keyless entry นะครับ เราต้องกดล็อกหรือปลดล็อกที่กุญแจเท่านั้นนะครับ หรือถ้าเกิดบางกรณีใช้แบบ manual ก็คือไขได้เช่นกันนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะมีปุ่ม Econ นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะ ปุ่ม Econ เนี่ยก็คือจะไปปรับการทำงานของการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ปรับการทำงานของเครื่องปรับอากาศ เช่นคอมเพรสเซอร์แอร์ให้ทำงานน้อยลงนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วก็เกียร์นะครับจะเปลี่ยนเร็วขึ้นจะไม่ลากรอบนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นระบบปุ่มปิด VSA นะครับ ความปลอดภัยนะครับของคันนี้ก็จะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจะมีถุงลมคู่หน้าอยู่ตั้งแต่ฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้นั่งผู้โดยสารนะครับมีอยู่1คู่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของเบรก ABS นะครับผมเบรก ABS ก็ช่วยให้เบรกมั่นใจมากขึ้นนะไม่ต้องกังวล แล้วก็มีระบบ VSA นะครับผมก็ช่วยในการเวลาเข้าโค้งนะ เกี่ยวกับoversteer understeer ครับเราสามารถแบบโอเคเราเลี้ยวโค้งปุ๊บถ้าเกิดว่าเจอถนนลื่นเงี้ยด้วยความเร็วประมาณนึงก็ระบบเนี้ยจะช่วยทำให้ล้อหมุนเท่ากัน แล้วก็ช่วยระบบการทรงตัวให้มัน balance มากขึ้นนะครับ แต่ว่าบางทีถ้าเราติดทรายติดหล่มติดโคลนเนี่ยต้องปิดระบบนี้ก่อนการทรงตัวนะครับผมเพื่อให้รถมีแรงตะกุยขึ้นมาจากที่ติดหล่มนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีระบบออกตัวขณะทางลาดชันนะครับผมก็คือHill Start Assist นะครับ SSA ก็คือสมมุติว่าถ้าในภูมิประเทศเนี่ยมีเขาเยอะๆหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยครับอยู่ทางลาดชันเนี่ยมีระบบนี้ช่วยครับก็จะช่วยหน่วงให้เวลาออกตัวนะทำให้ออกตัวได้อย่างนุ่มนวลมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานในเมืองก็เช่นกันเวลาอยู่ตรงทางลาดชันเช่นสะพานหรือว่าที่จอดบนห้างเงี้ยระบบเนี่ยก็ช่วยเหลือได้เยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ยังมีระบบ ESS นะครับผมก็คือเวลาเราเบรกกะทันหันเนี่ยจนเบรก ABS ทำงานนะครับก็จะมีไฟกระพริบติดให้เป็นไฟฉุกเฉินปกติแล้วถ้าระบบเนี่ยไม่มีเวลาเราเบรกกระทันหันมากๆนะครับเราต้องกดปุ่มเนี้ยเพื่อให้คันหลังทราบว่าโอเคเราเบรกกระทันหันอยู่นะโอเคเห็นไหมว่าต้องเบรกนะเพราะว่าคันหน้าเบรกกระทันหันมากเลยกลัวรถข้างหลังมาทิ่มตูด เราก็แค่กด ปุ่มเข้าไปแต่อันนี้ไม่ต้องแล้วเราเหยียบเบรกไปลึกๆเบรกทำงานหนักเมื่อไหร่ ABS ทำงานเมื่อไหร่ไฟนี้จะติดให้ออโต้แล้วก็ดับเองออโต้นะครับลูกค้าสบายใจได้คันหลังก็จะทราบว่าเรากำลังเบรกกระทันหันอยู่เขาจะชะลอเบรกมาตั้งแต่ไกลเลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเชิญช่างกล้องนั่ง ฝั่งผู้โดยสารแล้วผมสาธิตด้านในให้ดูครับ ครับเชิญมาด้านในเลยครับ ตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่น S นะครับก็จะมีปรับพวงมาลัยได้4ทิศทางอยู่ขึ้นลงเข้าออกได้เลยปกตินะครับผม กุญแจเป็นแบบไขสตาร์ทเช่นกันพอเราไขแล้วสมมุติว่าไขปึ๊บขึ้นมา มาตรวัดหน้าปัดนะครับจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะตรงที่มันเป็นสีส้มดูเรียบๆนะครับแต่บางคนถ้าเกิดชอบเรียบๆสปอร์ตๆเนี่ยสีส้มให้อารมณ์สปอร์ตนะแล้วก็ถ้าเรียบๆแบบเนี้ยบางทีมันมองแล้วสบายตาบางคนชอบไม่เหมือนกันคนชอบแบบมีมิติก็ต้องขยับไปรุ่น V นะครับ แล้วก็ ระบบ แอร์ที่ให้มาเป็นแบบหมุนอยู่นะไม่ใช่ออโต้นะครับแต่รับรองการันตีเรื่องความเย็นเลยใช้ได้เลยนะครับไล่ฝ้าด้านหลังมีแล้ว ไล่ฝ้าด้านหลังนี้เป็นแบบใหม่นะก็คือสามารถกดได้เลยพอกดปุ๊บถ้าเกิดว่า ความร้อนได้ที่แล้วเขาจะตัดให้ออโต้เลยนะครับผมไฟจะดับให้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะดับก่อนอย่างเช่นเรากดไฟปุ๊บแล้วฝ้าหายแล้วเรากดออกก่อนก็ได้ เพื่อประหยัดไฟ หรือว่าถ้าเกิดมันร้อนมากๆเราลืมปิดนะเขาก็จะมีสัญญาณเตือนในการให้ตัดออโต้นะครับ อันนี้เป็นช่อง อันนี้ให้อากาศ flow ในตัวรถนะถ้าอันเนี้ยอากาศภายนอกรถเข้ามานะแต่ว่าอันเนี้ยจะเหม็นควันหน่อยไม่แนะนำอยากใช้อากาศ flow ในตัวรถมากกว่าครับ วิทยุเสียงค่อนข้างดีนะครับลำโพงเนี่ยมี4ตัวนะครับข้างหน้า2หลัง2เสียงโอเคมากต่อบลูทูธได้ปกติสมาร์ทโฟนนะครับผมมีไมค์อยู่ที่วิทยุเลยแล้วพูดได้เลยนะครับแล้วก็เสียงก็จะออก ไปหา ปลายสายแล้วเสียงของปลายสายจะออกผ่านลำโพง ถ้าเบาไปเราก็เพิ่ม volume ได้เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นกระจกตัดแสงยังไม่ auto นะ เป็นแบบ manual อยู่ปรับมือปุ๊บ ถ้าเกิดข้างหลังมีไฟสูงขึ้นมาก็เอาลงได้เลยนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็คือเบาะเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้ปกติ นะครับ ปรับขึ้นได้ ให้ตามสรีระของผู้ใช้งานเลยครับ ถามว่ารุ่นนี้เหมาะกับใคร ส่วนใหญ่อะครับจะเป็นคนที่แบบว่าต้องการรุ่นประหยัดใช้คุ้มค่านะครับ เป็นรถใช้งานจริงๆ กับคนที่ซื้อไปแต่งก็จะเยอะมาก เพราะว่าสามารถรองรับได้หลายแบบครับผม ถึงแม้ว่าออปชันจะน้อยนะ แต่ระบบความปลอดภัยเนี่ยมาเต็มมากเลยนะครับ ตัวถังก็เหมือนกับรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นท็อปเลย แล้วก็เครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็การขับเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับผม ถึงแม้ว่าการขับเนี่ยจะไม่ได้ เป็นแบบสปอร์ตมากที่มีเกียร์ Paddle Shift อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอัตราเร่งเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลย อันนี้วันนี้ขอฝากแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรุ่น S เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมีรุ่น V V Plus S V V V Plus แล้วก็ RS โทษทีครับ แล้วก็ RS Plus เดี๋ยวจะมาบอกความแตกต่างของแต่ละรุ่นให้ฟังนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ